เมนูเที่ยงนี้นะคะ เป็นผัด เหมือนกับคั่วกลิ้งเนาะ
ใช่ หนูก็ไม่รู้จัก งั้นหนูจะถามลุง
เป็นซี่โครงนะคะ ผัดซี่โครงหมู ก็จะมาสามถาด สามถาดนี้ จะสะท้อนแสงหน่อย แล้วก็พะโล้ นี่พะโล้สามหม้อ ยังไม่แกะ รอตอนเที่ยง ใกล้ละ
จ้ะ พอถัดมาอีกมื้อหนึ่งก็สิเป็นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เป็นก๋วยเตี๋ยว นี่จ้ะ อันซุมแม่บ้านก็สิใส่ชามเอาไว้จั่งซี้ละจ้ะ พอคนงานออกมาก็สิได้ตักน้ำร้อนใส่เลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องปรุงเนาะจ้ะ จ้ะ ก็ถ่ายรูปกับข้าวให้เบิ่งจ้ะ ในแต่ละมื้อแต่ละวันนะจ้ะ ก็งานแม่บ้านของยายก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เฮาก็ยามเที่ยงเฮาก็สิเตรียมจานเตรียมช้อน เอาไว้ให้พนักงานได้มาหยิบไปตักข้าวกินเองเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกน้ำปลาเนาะ พริกซอยจ้ะ แล้วก็เทใส่กระปุกเอาไว้ เดี๋ยว
กระปุกเลย
คนงานก็สิได้มาตักกินจ้ะ
เกลี้ยงเลย
อันนี้ก็สิเป็นอีกมื้อหนึ่งจ้ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ คลิปนี้ก็สิเป็นก๋วยเตี๋ยวติดสองมื้อเนาะจ้ะ มันคนละอาทิตย์นั่นล่ะ แต่ว่ายายก็ถ่ายเก็บๆเอาไว้นะจ้ะ มื้อนี้ก็สิเป็นฝนตกเนาะ ก๋วยเตี๋ยวในมื้อฝนตกจ้ะ โอ้ย ตก ตกดีขนาดจ้ะ ฮอดยามเที่ยงยามใดตกตลอดเลยจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกมื้อหนึ่งจ้ะ อันนี้ยายก็ถ่ายกล้องแนวตั้งเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น
หมูกรอบแล้วก็
อันหมูกรอบ
แกง
กระเทียมหมูกรอบ แล้วก็เป็นพะแนง
กะทิ กะทิ มังพะโล้ เทโพ
กล้องของยายเนาะ ก็สิเป็นจั่งซี้ละ
อันนี้จ้า จ้า
โอ้ย โทรศัพท์ 1,200 เลยจ้ะพี่น้อง ก็ถ่ายได้ส่ำนี้ละจ้ะ อันนี้ก็เนี่ย คนงานก็กำลังออกมาแล้วจ้ะ ยายก็ถ่ายรวมๆกันหลายมื้ออยู่ จนสิได้เอามาลงเนี่ยนะจ้ะ หลายมื้ออยู่เนี่ย ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ อันนี้เป็นโทรศัพท์แนวตั้งเนาะ ยายถ่ายแบบกล้องแนวตั้ง ก็สิได้ภาพน้อยๆหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางสายฝนเนาะ จ้า ก็กินพอได้อิ่มท้อง แล้วก็เฮ็ดงานต่อเนี่ยแหละจ้ะ ฝากช่อง SANOYouTube นำเด้อจ้า